มา มาดูทุเรียน ทุเรียนลูกนี้กันดู ปึ๊บ นี่ดูกี่พู มีหนึ่ง มีสอง อุ้ยเหมือนจะเป็นท็อปนิดนึงนะตรงนี้ นี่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  อ่ะ มีพูเล็กๆ กี่พูไม่รู้ เอ่อ เราเช็คเนื้อไปแล้วนะคะ กรีดสามเหลี่ยมไปเมื่อวาน ก็จะมี ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ ก็มีเป็นแบบว่าเนื้อนุ่มนิดนึง แต่มาจะมาลองเช็คอีกพูหนึ่งว่าเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันก็จะลองผ่าเลยเนาะ นะ วิธีการเช็คเนาะ โอ้ย ถุงมือก็ไม่ได้ใส่ เจ็บนะเนี่ย ไม่เป็นไร นี่ ปาดสามเหลี่ยม ว้าว กด โอเค กรอบนอกนุ่มใน คล้ายๆไก่ฉีกเลย แต่ว่าโอเคเรากินได้ เรารับได้นะจ๊ะ ถ้างั้นเราก็จัดการเลยค่ะลูกนี้ ชาดีดา ชาดาดีดา อุ๊ย เป็นท็อป เป็นท็อปจริงด้วย เป็นท็อป อืม เป็นท็อป ท็อป ท็อปก็คือจะขึ้นราในเปลือกนะคะ ปล่อยไว้นานก็ยิ่งทำให้ลูกเน่า แต่ถ้ายังไม่เข้าถึงเนื้อก็ยังได้อยู่ เกิดจากความชื้น เชื้อรา โอ้ เอาแล้วไง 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 โอเค ดูดีกว่า ดูเนื้อนะคะ อ่ะ เหมือนจะท็อปสักสอง สอง สองพู นี่ ความ อุ้ย อย่าว่าเถาะ อย่าว่าเถาะ นี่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  อุ้ย สวยอยู่ สวยอยู่ นะ ภูนี้อย่างสวย โอ้ งบไม่ถึงร้อยนะคะ ลูกละ เขาขายเป็นลูก ลูกละ ห้าสิบเก้าบาท เปลือกบาง ที่จริงก็จะไปเอาลูกใหญ่นั่นแหละ แต่ว่าไปถึงแล้วเขาแบบว่ามันหมดแล้ว มันเป็นทุเรียนสัญจร ไปถึงเหลือสองตะกร้า ตะกร้าสุดท้ายนะคะ ไปแย่งกับเพื่อนมา เพื่อนหมายถึงเพื่อนที่กินทุเรียนนะ อืม คน <laughs> จะบอกว่าคนไม่กินทุเรียนพาไป <laughs> อยากหัว คนที่พาไปเลือกคือคนไม่กินทุเรียนนะคะ นี่ว้าย คือแบบว่า ชอบตรงที่ว่าเปลือกบาง เปลือกเขาบางแบบดูสิ ดูสิ ดูสิ บางไหม บางมาก เปลือกบางคือมันจะปอกง่าย แล้วก็ได้เนื้อเยอะเนาะ อืม อ่ะ สองภู สองภูเน้นๆนะคะ เอ๊ะ ดูภูที่สามของเขา น่ารักตะมุตะมิ ดูสิ หมดหรือยัง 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 เอาหมดแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ภูนะจ๊ะลูกนี้ แต่ว่าเนื้อสวยทุกภูไม่เละ กำลังเป็น กำลังจะเป็นท็อป ปล่อยไว้อีกพรุ่งนี้คือเน่าไปแล้วครึ่งลูกค่ะ แต่ว่าวันนี้เปิดก่อนก็ เกือบเข้าเนื้อ อืม สวยไหม โอ้ my god นี่นี่นี่ ชื่อถ้าให้กินคือชอบเนื้อแบบนี้นะคะ ไม่ชอบเนื้อเละ เพราะว่าเนื้อเละมันจะมีกลิ่น แล้วก็รสชาติจะแบบว่า ไม่ชอบเละ บอกเลยว่าไม่ชอบเละ ชอบประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวนี้ไปให้คนอื่นชิม ตอนนั้นเราไปกินไปแล้ว ตัวนี้ไปให้คนอื่นกินนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย